ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ Line ID สยาม FC 555 @801 AXIIR ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนนะครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาประกาศและก็นะครับรับซื้อพร้อมกับนะครับมาเล่าเรื่องราว พร้อมกับนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่าขนาดเล็กๆ เป็นเนื้อเงินนะครับ ว่าราคาจริงๆในตลาดนี้เล่นกันอย่างไร และแบบไหนขายได้แพงกว่าปกตินั่นเองครับ ทุกคนครับเหรียญที่หลายคนนะครับเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเนี่ยได้เก็บไว้นะครับ ก็ลองดูนิดนึงนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ทราบว่าเหรียญบางเหรียญก็ขายได้ในราคาที่สูง ถ้ามีหลายเหรียญก็ได้ตังค์หลายบาทนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสได้จับจ่ายใช้สอยโดยการแลกและก็ขายให้กับ Siam Channel ได้นะครับ เพียงแค่ทุกคนนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดนะครับของคลิปให้ดีนะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินนะครับบางเหรียญนั้นราคาเป็นแสนเป็นล้านนะครับ อย่างเช่นเหรียญที่เป็นราคาเป็นแสนเป็นล้าน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึง ทุกคนเคยมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือไหมครับ ถ้าใครที่เคยมีเหรียญแบบนี้อยู่ในมือเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านสังเกตให้เป็นนะครับ ก็ขายได้ในราคาหลักแสนเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเหรียญรุ่นเก่าๆแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนี่นะครับ ถ้าพลิกหลังกลับมาก็บอกว่ามีจำนวนมากแน่นอน ลองดูนะครับ ผมจะลองพลิกดู ผมเชื่อว่าทุกคนต้องตอบว่ามีแน่นอนใช่ไหมครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะพลิกหลังกลับมาแบบนี้ทุกคนต้องตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ามีจำนวนมากเลยใช่ไหมครับ ไม่ผิดหรอกครับ ถ้าเกิดว่าทุกท่านจะบอกว่ามี ก็เนื่องจากว่าเหรียญรุ่นนี้ได้ปล่อยออกมานั้นจำนวนมากครับ เป็นเหรียญ5บาทหัวหงส์แบบนี้หรือว่าหัวเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์แต่ถ้าผมชี้จุดนะครับที่บอกว่าราคาแพง ทุกท่านอาจจะตอบว่าไม่มีก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมจะชี้จุดให้ดู ถ้าทุกคนนะครับมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับ ผมจะชี้จุดบอกนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนจะตอบว่าไม่มีนะครับ ถ้าเหรียญ5บาทของคุณรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะกลมๆเล็ก ๆ แบบนี้ เป็นปีพศ 2529 นะครับ ซึ่งไม่ใช่ปี 30 หรือ 31 ผมอยากจะทราบว่าทุกคนมีไหมครับ ปี 2529 ครับ ถ้ามีสภาพแบบนี้ผมให้ 50,000 ครับ สภาพแบบนี้นะครับผ่านงานใช้แบบนี้ผมให้ 50,000 ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นปี 2529 เนี่ยครับ จะมีราคาแพงมาก เนื่องจากปี 2529 เนี่ยผลิตน้อย และส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ จึงทำให้เหรียญนั้นมีราคาแพงนั่นเองครับ ทุกคนครับ จึงอยากจะฝากถึงข้อมูลดีๆ แบบนี้ให้กับทุกท่านได้เรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของอีกเหรียญนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ หลายคนที่ถามเข้ามา ว่าคำว่า UNC แปลว่าอะไรนะครับก็คือ UNC แปลว่าเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้ออกแดงๆแบบนี้เขาเรียกว่า UNC โอเคไหมครับคือเหรียญไม่ผ่านงานใช้เพราะหลายคนเป็นนักสะสมมือใหม่พอพูดคำว่า UNC ทุกคนก็งงว่าคืออะไร UNC ก็คือเหรียญที่ไม่ผ่านงานใช้ใหม่ๆแบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญ UNC นั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับเอาความรู้ไปนิดนึงนะครับมาต่อที่เหรียญนี้ครับทุกคนครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีผลิตออกมาด้วยกันอยู่2หน้าด้วยกันแต่มีหลายพศนะครับต้องบอกว่ามีหลายพศนะครับครับด้านหน้าจะเขียนว่าสยามินทร์และก็ฝั่งซ้ายจะเขียนว่ามหาวชิราวุธนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่หลายราคาหน้าเหรียญนะครับลองดูนะครับผมจะพลิกเหรียญให้ดู นี่ครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของเหรียญ1สลึงนะครับนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับทั้ง3เหรียญเนี่ยนะครับเป็นอะไรบ้างนะครับ เป็นในเรื่องของเหรียญ1สลึงนะฮะเหรียญ1สลึงเนี่ย นะครับมีผลิตออกมาที่เราเห็นกันก็คือนะครับปี 2400 นะครับ61นะครับ2462 2รุ่นนี้เป็นตัวติด นะครับเป็นเหรียญตัวติดที่มีราคาแพงกว่าในทุกๆปีก็คือนะครับ2461 อย่างนี้นะครับ1สลึงแล้วก็ 2462 เป็นตัวติดนะครับเขาเรียกว่าเหรียญตัวติดก็คือผลิตน้อยนั่นเองแต่2รุ่นนี้เขามีจุดให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเกิดว่าใครมีจุดที่ผมบอกนะครับราคาจะดีกว่านะครับถ้ารุ่นนี้นะครับทุกคนครับถ้ารุ่นนี้นะครับให้ทุกคนสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับให้ท่านสังเกตนะครับที่ด้านหน้านะครับที่เป็นภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ย สังเกตคำว่าสยามิน คำว่าสยามินเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีจุดเล็กๆอยู่ตรงนี้เหมือนไข่ปลาเนี่ยนะครับ นะฮะข้างหน้านะจำไว้นะครับสยามินแล้วก็มีจุดไข่ปลาอยู่ด้านหน้านะครับและพลิกหลังกลับมานะครับถ้าเหรียญของคุณนะครับลองสังเกตเหรียญของคุณนะครับเพื่อนๆลองสังเกตเหรียญของเพื่อนๆดูเผื่อเจอนะครับและคำว่าสยามรัฐนี่นะครับและมีจุดไข่ปลาอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะอยู่ด้านหลังของคำว่าสยามรัฐเนี่ย จะมีราคาแพงทันทีทั้งปี 2561 แล้วก็ 2562 นะครับถ้าเกิดว่าท่านมีเนี่ยนะครับส่งภาพมาประเมินราคาได้เลยนะครับในช่องทางที่เราขึ้นให้นะครับบนภาพหน้าจอนี่นะครับ นี่ครับเป็น ID แล้วก็ QR Code นะครับขอบคุณทุกคนที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครเห็นดีมีประโยชน์นะครับกับข้อมูลนี้นะครับจาก Siam Channel นะครับอยากจะขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองก็กดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอให้เราด้วยแล้วกันนะครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ